คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Last Day on Earth ครับผม ก็นะครับตอนนี้ครับผมกำลังจะประสบปัญหาใหญ่ครับผม ก็ตอนนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันกำลังมีแขกมาเยี่ยมบ้านครับตอนนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ามันคืออะไรครับ โหลดแป๊บนึงนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหลืออีกประมาณ น่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ยี่สิบ โอเคครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าตอนนี้ครับซอมบี้ครับผมมาแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องรีบเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับผม โอเค ไม่รู้ว่ามันมาทางไหนครับ ไม่รู้ว่าเราจะคุ้มกันบ้านเราได้หรือไม่ มาดูกันครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้นะครับ มันมีศพซอมบี้ที่ผมยิงทิ้งไว้ตรงนี้นะตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มันมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ชิบหายแล้วครับ ปืนเก็ตลิงอยู่ไหน ยิงก่อน โอเคครับ โอ้โห มันถล่มบ้านผมครับเพื่อนๆ ชิบหายแล้วครับ คือผมไม่คิดเลยว่ามันจะมาไวขนาดนี้ครับ โอ้โห บ้านผมไปทั้งหลังเลย ซอมบี้ครับผม โอ้โห แล้วบ้านผมเป็นบ้านไม้ด้วย โอ้โห ไปหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ปืนพังครับ โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ กระสุนปืนจะหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ซอมบี้เยอะมากครับ เป็นร้อยเลยมั้ง โอ้โห เยอะจริงๆ โอ้โห บ้านผม แต่ว่ามันทำได้แค่ตรงนี้นะ มันทำลายได้แค่ อ่า ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ โอ้โห แต่ว่าก็เสียหายหนักเหมือนกันครับผมตอนนี้ น่าจะหมดแล้วนะ มันเป็นฝูงซอมบี้ครับผม ซึ่งปืนเก็ตลิงเนี่ยผมก็เตรียมไว้แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ายิงไม่ทันครับผม เราใช้แค่ปืนพกก็ได้นะ โอเค เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ ชุดที่ผมใช้ก็เป็นชุดของหน่วยสวาทก็คือชุดทหารนั่นแหละนะครับ ส่วนปืนก็ใช้เป็นปืนก๊อกสิบเจ็ดนะ ชุดปฐมพยาบาลอะไรนี่ผมไม่ได้ใช้เลยนะ ก่อนที่ว่าฝูงซอมบี้มันจะมา คือมันมีตัวนี้มาก่อนครับ ไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยมันมาก่อนตัวตัวแรกเลย แล้วผมก็ยิงทิ้งไปก่อน แล้วคราวนี้สักพักครับผม พอผมเริ่มอัดคลิปปุ๊บ อ่า มันก็มาแบบเยอะเลยคราวนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าอะไรที่เสียหายบ้างนะ ก็มีตรงนี้ครับผมกำแพงบ้านนะ โดนซอมบี้ครับผมถล่มไป แล้วก็ฝั่งนี้ครับ นิดหน่อยครับไม่เยอะ ก็พอที่จะซ่อมได้ครับ แต่ว่าฝั่งนี้ครับโดนเยอะเลย แต่ว่ามันเป็นกำแพงไม้ครับผม กำแพงไม้เลเวลหนึ่งนะ ไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการโดนซอมบี้ถล่มบ้านนะ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นแล้วก็โดนเลยนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะสำหรับซอมบี้ครับผม ก็สามารถปกป้องบ้านเราไว้ได้นะครับ โอเคครับ ก็เกือบเหมือนกันนะ เกือบบ้านพัง เกือบบ้านพังทั้งหลังเลยนะครับ ถ้าผมเข้ามาช้ากว่านี้ผมว่าบ้านน่าจะพังเยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันว่ามันเป็นยังไงครับ สภาพบ้านตอนนี้ก็พังไปนิดนึงไม่เยอะนะ พังแต่ ด้านในนะครับผม ผมยังไม่ได้ทำ spike trap เลยก็คือ ก็เดี๋ยวรอบหน้าครับ มันก็จะมาอีกนะ อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงข้างหน้านะครับ มันก็จะมาบุกบ้านผมอีก ซึ่งผมก็ต้องซ่อมแซมบ้านครับ ตอนนี้ก็ ต้องกลับไปซ่อมแซมบ้านก่อนนะครับผม บ้านเราก็เสียหายไปไม่เยอะนะ โอเคครับผมนี่นะครับ พอเราออกเข้าใหม่ปุ๊บมันก็จะบอกนะว่าซอมบี้เนี่ย ทำลายตรงไหนของเราบ้างนะ ก็คือตรงนี้นะครับผมกำแพงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราซ่อมก่อนแล้วกันนะ ผมก็คงต้องไปหาแบบ ของดีๆมาอัปเกรดบ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้แค่นี้ก่อนเพราะว่าทรัพยากรเรายังหาได้ไม่เยอะตอนนี้ โอเคครับผม โดนซอมบี้ถล่มบ้านครับเมื่อกี้ เปิดคลิปปุ๊บนี่พอออกแล้วก็เข้ามาอีกทีนี้เรียบร้อยเลยครับผม โดนซอมบี้ทำลายบ้านเรียบร้อยนะ ทีแรกผมกะว่าผมจะ เข้ามาให้ทันก่อนที่มันจะมาถึงบ้านผมนะ แต่ไม่ทันครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายเลยครับผม แม่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับที่ซอมบี้มันทำลายบ้านผมไปนะ เดี๋ยวขอซ่อมบ้านกลับก่อนนะครับ โอเค เราก็ได้รับความเสียหายไปนิดหน่อย ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ซ่อมกลับได้นะครับ แต่ว่าไอ้บ้าน เนี่ย โซนตรงนี้ครับ ผมก็ต้องหาไม้เวลสองมาทำนะครับ ผมก็น่าจะซ่อมได้อยู่ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าถ้ามันมาบุกรอบหน้าเนี่ยมันจะโหดกว่ารอบรอบที่รอบแรกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ประตูเราพังครับ ซ่อมไป โห เสียหายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาตรงนี้ด้วยเหรอ ซอมบี้ถล่มบ้านครับเมื่อกี้ แต่ก็ โชคดีครับที่เรา สามารถปกป้องบ้านเอาไว้ได้นะ ไม่นั้นนี่ผมว่า ถ้าผมเข้ามาช้ากว่านี้อีกอีกนิดนึงนะครับผมเรียบร้อยเลยนะ บ้านไปทั้งหลังแน่ครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องซ่อมตรงนี้ด้วยนะครับ มันต้องใช้หินกับไม้นะ อัพไปเลยครับ โอเค ก็โชคดีครับที่เราสามารถซ่อมได้นะ โอ้โห ใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะหินหมดหรือเปล่า หรือว่าไม้หมด นี่ไงไม้มีนี่ โอเคครับ เพื่อนทรัพยากรไม่พอครับ อ้าว ตัวละครเราปวดขี้ครับผม โอเค ผมขี้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันขี้ไม่ได้ โอ้นี่นี่ขี้ตรงนี้แหละ <laughs> อ๋อ ปวดฉี่ปวดฉี่โอเค เดี๋ยวปล่อยให้ตัวละครเราฉี่ก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะงงอยู่นะว่าผมกำลังทำอะไร ตอนนี้ผมกำลังหาหินครับผม สาบานว่าหินบ้านกูหมดแล้วจริงดิ เฮ้ยมันน่าจะมีนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ หินหมดบ้านครับผมเพื่อนๆ โอเคครับผมก็ อ่า เรียบร้อยครับผมก็ขอตัวไปหาฟาร์มหินก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องเอามาซ่อมบ้านตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ มันต้องอัปเกรดเป็นแบบกำแพงเลเวลสองนะ โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย